สวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาตกปลาเช่นเคย นะครับก็อันนี้ก็มาที่ขุนด่านนะครับเดี๋ยวจะไป หมายที่เราเคยไป จริงๆตรงเนี้ย มันมาเป็นเส้นวังตะไคร้นะครับ ตอนนี้น้ำมันแห้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินไปตรง ตรงสี่แยกนู้นนะครับ ถึงจะมีน้ำ นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าวันนี้เขื่อนเขาปล่อยน้ำเป็นยังไงนะครับ ต้องมาลุ้นเอานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับ ส่วนชุดวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็จะเป็นคันนะครับ คันอาจินะครับคอสเทสนะครับ ความยาว หกจุดสี่ ฟุตนะครับ รอกก็จะเป็นรอกลูเวียสปีศูนย์เจ็ด นะครับ เบอร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม นะครับ หรือเบอร์พันนั่นเองนะครับ สาย พี อี ก็จะเป็นสาย พี อี ศูนย์จุดสี่ นะครับ สายช็อคก็จะเป็นน่าจะเป็น หกหรือแปด ปอนด์นะครับ เหยื่อก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ยังใช้ตัวนี้อยู่เป็นเหยื่อปลั๊กนะครับ เหยื่อปลั๊ก เหยื่อปลั๊กขนาดเล็ก และที่ อยากจะบอกเลยนะครับ ก็คือตัวเบ็ดนะครับพันขึ้นมานะครับ พันขึ้นมาแล้วก็จำหน่ายในราคาที่ไม่แพงนะครับ ก็ มีมีผู้หกบาทนะครับ ไม่มีผู้ห้าบาทนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คมแข็งราคาประหยัดต้องเบ็ด APIศูนย์แปด นะครับ สนับสนุนตัวเอง ไม่มีใครสนับสนุนก็สนับสนุนตัวเองนะครับ นะครับวันแรงงาน พวกเราคนใช้แรงงานทุกคนต้องหยุดนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ดูลักษณะการปล่อยน้ำนี่จะปล่อยมา ไม่แรงนะครับ ไม่แรงเลย นะครับ ปล่อยน้ำมาเอื่อยๆมากนะครับ หรือว่าเพิ่งปล่อยไม่รู้นะ มันแดงๆนะ มันแดงๆนะครับ โอเคครับ มาลองดูกันนะ ว่าผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับ เหยื่อวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ก่อน นะครับ ตัวนี้ก่อน เหมือนมันเพิ่งปล่อยมานะครับ ไปยืนข้างเลย อืมไม่ติดนะครับ อยู่ตรง อยู่มุมอาบน้ำนะ กัดไม่ติดอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันใหม่ โดนครับ โอ้ย หลุดนะครับ อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย โอ้โห ไม่โดนนะครับ ไอ้ ข้อเสียของมันเนี่ยครับ สปูน มันชอบไป เข้าไปข้างในร่องเนี่ย มันก็ไม่เข้าใจ มันจะเข้าไปทำไม เล็กๆมันก็เข้าไปนะครับ ไม่เข้าใจนะครับ หาต่อนะครับ อาจจะรอดอยู่นะครับเพราะว่า ข้างล่างนู้นน่าจะมีหลายตัวอยู่นะมีหลายหมายอยู่ ตามแก่งตามอะไรเงี้ยนะครับตี ตีหา ตามมุมน้ำอาบแบบนี้ครับ มีตัวแน่นอน เคาะแรงไม่ได้เดี๋ยวเหินโอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าได้ปลาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ โดนครับ ออกอะไรแล้ว โดนครับ โดนแล้ว อืมตัวไม่ใหญ่นะ อ่ะก็ได้แล้วครับแต้มหนึ่งนี่ครับ ตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรนะครับตัวเล็กนะครับ นี่ครับ กัดตรงนู้นนะครับก็เห็นมันกัดหลายทีแล้วนะกัดไม่โดนนะครับอันนี้กัดโดนเลยเนี่ยเต็มๆเลยโอเคครับเดี๋ยวปล่อยเขาไปนะครับ ไปไปเลยไปเลยไปเลยอ่าไปละ ก็นะครับ ก็ตีไปตรงนั้นนะครับตรงที่ น้ำไหลแรงแล้วไอ้ขอบขอบตรงน้ำไหลแรงครับ ตีแล้วก็เคาะเคาะตามขอบมาเรื่อยๆนะครับ เข้ามากัดเลยนะครับจริงๆมันกัดไปหลายทีแล้วมันไม่ติดนะครับ ทีนี้ติดพอดีนะครับเป็นแต้มนะครับเดี๋ยวลองดูใหม่อีกรอบนึง ของเงี้ยปลาก็อย่างที่เห็นนะตัวไม่ใหญ่นะครับ จริงๆน้ำแรงๆนี้ก็ตีได้เนี่ยมันเป็นน้ำตื้นๆเงี้ยตีไปแล้วเคาะมาตี ขวางเงี้ยแล้วเคาะ พอหมดมุมปุ๊บแล้วก็เก็บนะครับ เก็บแล้วก็ตีไปใหม่ ตีย้อนขึ้นไปก็ได้ตีขวางย้อนขึ้นไป อ่าแล้วก็เคาะมา สองสามหนึ่งสองสาม สาม สามเหยื่อมันก็จะไม่ต้านน้ำโดยตรงนะครับถ้าตีแบบนี้ เหยื่อมันก็จะไหลมากับน้ำแล้วเราก็เคาะให้ action มันไปนะครับ ลักษณะปลาที่มันจะอยู่เนี่ย พื้นที่ที่มันจะอยู่ก็จะเป็นน้ำนิ่งๆแบบนั้นนะครับ แบบนั้นถ้ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราก็ต้องตีไป ครับตีเหยื่อไป ตรงน้ำนิ่งๆแล้วเคาะนะครับ เพราะว่าปลาพวกเนี้ยมันจะ มันจะจ้องนะครับมันจะจ้อง เหยื่อนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจ้องไปในทิศทางไหนนะครับเราก็ต้องสุ่มตีเอาเหยื่อแป๊บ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 เนี้ยครับ เล้ามันนะครับมันพอ มันมาตรงน้ำแรงแล้วก็เอาขึ้นนะครับมันไม่มีปลาอยู่แล้วนะช่วงน้ำแรงแถวหญ้าๆตรงนั้นนะครับน่าจะมี เพราะว่าตอนนี้แดดมันร้อนแล้วนะครับ แล้วปลาพวกนี้มันจะหลบร่มหมด จะหลบร่มหมดเลยนะครับ แล้ว เวลาเราหาปลามันจะยากขึ้นนะว่าเราก็ต้องไปหาหมายที่มัน ล่มๆเลย อันนั้นก็มีตัวเหมือนกันนะ อ่ะก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวไปอีกหมายนึงที่จะไปมันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะน่าจะมีตัวอยู่นะครับอ่ะนี่ก็มาหมายใหม่แล้วนะครับ อันนี้ก็หมายสวนลุงเล็ก นะครับ เอ่อก็ จริงๆเขาปิดนะ นะครับ เข้ามาไม่ได้นะครับ ก็ผมขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ ก็เลย ขี่เข้ามาดูนะครับ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ โอเคครับ เรามาตกปลาครับเดี๋ยวมาตีตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ย มุมน้ำวนๆเนี่ยลองดู ก็คนจะสงสัยครับมันไม่มีคนเล่นน้ำปล่อยมาทำไมครับ เขาก็ เขาปล่อยมาเพื่อผลักดันน้ำเค็มนะครับ เพราะว่าเส้นนี้มันลง มันลงอยู่แม่น้ำนครนายกนะครับ จริงเขาปล่อยเขาก็ไม่ได้ปล่อยเพื่อล่องแก่งเดียวนะครับ ก็ปล่อยเพื่อ อ่าผลักดันน้ำเค็มนะครับ ไปข้างบนดีกว่านะครับ อ่ะตรงนี้มันมีมุมอาบน้ำเยอะเลยนะ มีตรงนู้นตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตีตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะนี่ก็ พอแล้วนะครับ นี่ก็สิบโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปธุระต่อนะครับ ก็วันนี้ก็ได้ไปแค่ตัวเดียวนะครับ ไปได้แค่ตัวเดียว หมายแรกหมายนี้ไม่ได้เลยนะครับ น้ำแรงมาก นะครับ ไปได้หมายหมายแรกตรงนู้นนะครับ ได้ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวอีกแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังดี นะครับ หาตัวยากจริงนะช่วงนี้นะครับผม ก็ก็คงต้อง งดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหา เอ่อตกแนวอื่นนะครับนะตกแนวอื่นบ้างนะครับ ก็สำหรับกระสูบน้ำไหลขุนด่านก็เดี๋ยวพักๆไว้ก่อนนะครับ ก็ไม่แน่นะวันจันทร์อาจจะมาใครชอบคลิปผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากช่องเล็กๆนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ที่ติดตามคลิปผมจนมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ